ในสงครามความรั
แม่
ก
คุณผู้ชมครับกำลังเข้มข้นเลยนะครับคู่รักคู่กัดคู่นี้ไปฟังกันต่อเลย ไหนมีเรื่องอะไรอีก
มีอยู่ครั้งหนึ่งทะเลาะกันรถติดอยู่ทะเลาะกันตึ๊ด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 โมโหไง
จ้ะ ครับ
ก็เลยแบบเฮ้ยแบบโมโหสุดๆเดินลงจากรถ
โมโหเรื่องอะไร
จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรตอนนั้น
ทะเลาะเรื่องอะไรไม่รู้
นึกไม่ออกลืมละ
คือไอเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นหลายรอบครับ แล้วจะบอกว่าคือเจียวที่เขาเดินลงรถไปนะครับเพราะว่าเขาเถียงสู้เราไม่ได้
ไม่ใช
อ๋
่
คือเราเป็นคนมีเหตุผลไงผมยังย้ำคำเดิมนะ
อ อ๋อ
ผลอะไร
เปิดประตูลงรถไปเห็นไหมครับ
ไม่มันมีสองอย่างคือผู้ชายมีเหตุผลจนเราเถียงไม่ได้กับสองคือเขาไม่ยอมรับจนเถียงแล้วโกรธ
ไม่ เขาไม่ยอมรับใช่ค่ะเขาไม่
เออ
พูดไปก็ไม่ฟังอย่างนี้ไม่มีประโยชน์
ยอมรับ
ใช่ฟังแล้วแบบ
คือแบบพอเราใช้เหตุผลเราพูดแบบเฮ้ยจริงๆมันอย่างนี้นะเขาแบบไม่
โกรธอ่ะ
แบบอย่างเงี้ย จนแบบบางทีแบบเฮ้ยมันปวดหัวแบบไม่รู้จะพูดยังไงแบบโมโหเลยลงจากรถก็คิดว่าเฮ้ยเขาคงจะแบบเย็นลงหรืออะไร
เออ
หรือมาง้อไม่ไฟเขียวปั๊บไปเลย
ตรงไหนจำได้ไหมแถวแถวไหนในเมืองกลางป่าหรือว่าถนนเปลี่ยวยังไง
ที่ทองหล่อก็มีแบบ
อ๋อลงทุกที่วะ
อ๋อมีลงหลายที่
ไม่หลายที่แบบ
เอาที่ที่คิดอยู่
ทิ้งทุกที่อ่ะ
เหรอ
คือแบบ
อ้าว
ทิ้งเราเดินลง
ก็ตัวเองเดินโอลงเอง
ไม่มันมีแบบบางครั้งที่เดินลงเองกับบางครั้งที่แบบคุยกันอยู่
ไปเลยไปไปไป
เปล่ามันหนีไปเลย
ลงจากรถ
ลงจากรถแล้วก็หนีไปเลย
ไม่คืออะอย่างอันนี้จะเล่า
ถีบออกจากรถแล้วหนีไปเลย
ไม่มีถีบไม่เคยมีถีบไม่เคยมีถีบ
โอ้นี่ก็โหดร้ายเหลือเกิน
คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งทะเลาะกันที่หน้า ร้านอะไรไม่รู้
จ้ะ
อ่า
เสร็จเขาโมโหเขาเดินไปเลย
อืม
ก็คือหายไปเลยเราโทรหาก็ปิดมือถือ
อืม อืม
นี่ยังไงวะทิ้งเราอย่างนี้เหรอเฮ้ยเป๋าตังก็อยู่ในรถจะกลับยังไง
อืม
เขาใช่ไหม
เขาไปเรา
อ๋อกระเป๋าตังค์เราอยู่ใน
เรากระเป๋าตัง
ใช่
รถโอ
เรา
เรากลับไม่ได้เรามีแต่
้
อ้าว
โทรศัพท์อยู่ที่ตัว
แล้วทำไงอ่ะแล้วกลับไงอ่ะ
ยังดีมีโทรศัพท์
เดี๋ยวผมขอแก้ตัวเรื่องนี้ก่อนได้ไหมครับ
ได้
มันต้องมีแก้ตัวสิครับจะให้เขาพูดฝ่ายเดียวได้ยังไง
เอาสิครับ เอาสิครับ
คือทุกครั้งที่ทิ้งนะครับคือผมจะมีจุดมุ่งหมายที่เดียว
ครับ คือ
กลับหอ ถามสิครับว่าจริงไหมผมกลับหอตลอด ทุกครั้งเวลาที่ทิ้งผมจะคิด
แล้วระหว่างทางไปไหนอะ
คือกลับหอตลอดแล้วทุกครั้งที่เวลา
จ้า
ครับ
ผมทิ้งเขาเนี่ยผมก็จะคิดอยู่ในใจว่าเขาจะกลับยังไง
ครับ
แล้วทิ้งทำไมอะ
คือเรารู้อยู่แล้วแต่ว่าเราโมโหเราไม่อยากคุยก็เลยแบบทิ้งดีกว่า
อันไหนเป็นคนบอกว่า
เดี๋ยวจะมี
ในปากเคยบอกว่าเฮ้ยอยากชอบเป็นคนที่ทะเลาะปั๊บอยากเคลียร์เลยอยาก
เออมันไม่เคลียร์
เคลียร์เลยไม่ใช่เหรอ
คือบางทีคนเรามันก็มี feel โมโห feel ค้างบ้างแบบไม่อยากคุยแล้ว
ไหนบอกอยากเคลียร์เลยเป็นคนอยากเคลียร์เลยไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่อยากเคลียร์ที่อย่างนี้ไม่อยากเคลียร์
ก็ยังไม่อยากเคลียร์ไง
แล้วมันยิ่งค้างคาใจมาทำไมเคลียร์ตกลงยังไงตกลงชอบแบบ
คือจริงๆหนูเป็นคนที่แบบให้เย็นก่อนแล้วค่อยคุยกันแต่เขาเป็นโรคแบบทะเลาะกันต้อง
ดีกว่า
พูดให้จบ
เคลียร์เดี๋ยวนั้นต้องให้จบเดี๋ยวนั้น
มันเคลียร์ไม่ได้คือเขาเป็นคนปากแข็งเขาเวลาแบบถามอะไรแบบจะซักอะไรไม่ค่อยพูดเขาจะแบบ
ไม่พูดอะไรทำไมจะไม่พูดเถียงไม่ทันเถียงไม่ทัน
ผมว่าเดี๋ยววันนี้อาจจะมีทิ้งกันอยู่หน้าสตูดิโอนะครับ
ไม่รู้ใครทิ้งใครแล้วครับผมวันนี้
รถตู้ทีมงาน standby นะคะส่งแนนนี่กลับบ้านด้วย
ที่เราขับไปเนี่ยไม่ได้ไปไหนกลับหออย่างเดียว
ครับ
กลับหอ
เอาแล้วเวลากระเป๋าตังค์เขาอยู่ในรถเนี้ยไม่คิด
ผมถามหน่อย
เออ
เหรอว่าต้องกลับมา
เขาก็อยู่กับเพื่อนเขาเขาไม่ได้อยู่คนเดียว
แล้วถ้าเขาอยู่คนเดียวทิ้งไหม
อ๋อ
ไม่กล้าทิ้งหรอก
ทำไมไม่ทิ้งรถลงไฟแดงอะอยู่คนเดียวอะ
เออ
ไฟแดงตอนนั้นอยู่ใกล้มหาลัย
เหรอ
แล้วตรงนั้นเพื่อนเขาอยู่เยอะเรารู้อยู่ว่าตอนนั้นเขากำลังไปหาเพื่อน
จาก
ชอบพูดให้ตัวเองดูดีคือเราจำไม่ได้ว่าเหตุการณ์ที่ไหน
รู้จัก ดูจากบอลแล้วน่าจะเป็นคนแถอะไรเก่งดี
อ่า
เห็นไหม
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกอย่างนี้คุณรู้สึกอย่างนี้นะ
ไม่เพราะว่าถ้าเป็นผมเนี่ยนะฮะ
เออ
มันไม่ใช่สุภาพบุรุษ
ถ้าผมจะไปเนี่ย
อืม
ไปแล้ว
ถ้าผมจะไปเนี่ย
จบกัน
อย่างน้อยที่สุดคือผมจะให้เขาเอารถไปเลยคือ
แล้วผมไปเองผม
อ๋อ
ไปเองดีกว่า
ลงเอง นั่นไง
นี่ไง
เออ
สุภาพบุรุษ
เหรอคนบางคนเหวี่ยงแล้ววีนอยู่เนี่ยมันควบคุม
แบบควบคุมสติตัวเองไม่ได้
ตัวเองไม่ได้
พี่หนูไม่ได้บ้าขนาดนั้น
จริงเหรอเป็นอย่างนั้นป่ะ
ไม่ใช่
พี่
เขาแต่จริงๆเขาเป็นแบบนั้นเวลา
เผื่อไว้ว่า
ไม่
นานงาน
เขาโมโห
จริง
นี่ไง
เนี่ย
ไม่จริง
นะ
ใส่ไฟกันใหญ่แล้วเนี่ยโอ้โห
โห ถ้าฉันเป็นอย่างนั้นเธอจะอยู่กับฉัน
โอ้ยไฟลุก
ตายแล้ว
วันนี้เหรอ
ท่วมแล้วเนี่ยเออ
อู้นี่ฟังมาตั้งหลายเรื่องนะเนี่ยนี่เล่ามาไม่ธรรมดานะแต่ละเรื่อง
อืม
อ่ะเมื่อกี้แก้ตัวไปแล้ว
ครับ
ว่าเวลาที่แบบ ทิ้งอย่าเรียกว่าทิ้งเนี่ยเขาลงเองแต่เราไม่สนใจเขา
เออ
ครับ
ขับไปไกลๆไม่ไปเลยแล้ว
ให้เย็นก่อนให้เย็นก่อนให้เย็นก่อน
ไปเลย
แต่แล้วกลับสุดท้ายงอไหมใครเป็นคน
อย่างนี้
ง้อ
คุยก่อน
ไม่ง้อ
สุดท้ายผมก็ต้องเป็นฝ่ายง้อผมก็ต้องยอมเขาอยู่ดี
ขอพูดหน่อยได้ไหมกลับมา
เออ
ได้
หอรู้ไม่ทำอะไร
ทำอะไร
เล่นเกม
ทำอะไร
ให้อารมณ์เย็นไงใช่ไหมให้อารมณ์เย็นป่ะ
ง้อตรงไหน
อืม
คือ
เขาง้อ
เราจะมานั่งแบบจมจ่อมอยู่กับสิ่งแบบนั้นทำไม
เออ
มันติดเหมือนดอทเอหรืออะไรสักอย่างอย่างเงี้ยมืออย่างเงี้ย
เราก็ต้องแบบเล่นเกมเพื่อระบาย ความเครียด
อ
เอ๋
อ
อ
คือไปเล่นเกมเพื่อระบาย
แทนที่เราจะมาลงกับตัวเองจะมากรีดข้อมือไปลงกับเกมดีกว่า
ไม่ใช่ ดีกว่า
เออ
เฮ้ย
เอาไม่ดูหนังอะไรให้มันสบายใจบ้าง
หนังอะไร
หนังมีตั้งหลายอย่างหนังตลกหนังอะไรก็ดูแล้วสบายใจอะไร
ก็เขาสบายใจเล่น
ครับ
หนังญี่ปุ่นนะตั้งสนุกตั้งหลาย
เกม
อ๋อ
เรื่อง
อ๋อพวกอุลตร้าแมนอะนะ
เออเนี่ยโอ้โหระบายดู
ครับ โดราเอมอนโคนัน
จังหวะ นั่นแหละเยอะแยะที่สุดของแนนนี่เลยเวลาโมโหกันมากๆคือเงียบถูกไหม
เซเลอร์มูน เงียบไม่คุยไม่อยากคุยไม่คุยด้วย
เฮ้ย
เอาเป็นว่าเรื่องหยุมหยิมที่ผู้หญิงทุกคนเป็นเนี่ยรวมอยู่ที่เขาหมด
อ๋
ตึง
เอาเริ่มจากเรื่อง
อ
ก็ผู้หญิงอ่ะก็เราเป็นผู้หญิง
แฟนเก่าก่อนดีกว่า
อีเรื่องแฟนเก่า
เรื่องแฟนเก่ายังไงฮะ
อันนี้แหละอันนี้เนี่ยแรงประเด็นเนี้ย
เรื่องแฟนเก่าก่อนดีกว่าเขาจะรู้เรื่องแฟนเก่าเราค่อนข้างเยอะเพราะเขาจะแบบหลอกถามเราเราก็เป็นคนแบบเราเปิดเผยอ่ะ
เออพอเราเล่า
ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะปิดบัง
อืม
คือไม่รู้
ก็เล่าให้
อืม
จะปิดบังทำไมเรา
ฟัง
ก็มันผ่านไปแล้ว
แมนๆอยู่แล้วก็ ผ่านไปแล้วก็เล่าให้ฟังโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการว่า
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง
อืมอืม
อย่างเช่น
วันดีคืนดีขับรถผ่านคอนโดที่เราเคยอยู่กับแฟนเก่า
อ๋อ
เออ
เอาละพอผ่านแถวนั้นปั๊บเริ่มมองเราเห็นอาการผิดปกติแล้ว
อืมอืม
เหยียบคันเร่งเร็วๆ
ทางอื่นมี ให้ไปเยอะแยะไม่ไปใช่สิ
อืม อืม
เสียงสูงขึ้นมา
ใช่สิ
อ๋อทางมันคุ้นใช่ไหม
อ๋อ
คุ้นๆไหมตรงเนี้ยคุ้นๆไหมเหมือนเคยอยู่ไหมตรงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออเป็นแบบนี้เลยเออ
ไอ้เราก็ อะไรวะก็คือมันเป็นทางที่เราต้องขับ
เออ ปกติอยู่แล้ว
มันผ่านปกติอยู่แล้ว
เออ
อ๋อ
เออ
หรือบางทีแบบนั่ง
อ้อม
บอลทำอะไรผิดกฎหมายแล้วเข้าไปอยู่ในคุกเชื่อพี่
ครับ ยัง
จะดีเหรอจะดีเหรอ
ขอโทษนะมันไม่ใช่แค่หนูคนเดียวที่เป็นเขาก็เป็น
แบบเนี้ยเหรอ
จิกหนูแบบเนี้ย
เหรอ
คือหนูก็เลยเอาคืนไง
จริงเหรอ
เอาซิยังไงอะแบบเนี้ยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเอาดิ
ยังไงยังไงยังไง
ก็เหมือนที่เขาเป็นเนี่ยเขาเป็นเนี่ย
ขับผ่านคอนโดที่เราเคยอยู่กับแฟน
ครับ
มันก็ คิดถึงตรงนี้สิอะไรเงี้ย
อืม
เอามั่งเนี่ยเหรอ
เราก็ต้องเอาแม่งไง
อะไรเงี้ย
อ๋อเนี่ยคู่กัดกันตรงนี้แหละคู่กัดกันตรงนี้
เราต้องแบบ
คือไ
เขา
แหละ
ม่ลงให้กัน
ชอบประชดประชันอะ
เออ
ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่เลยนะครับบางทีเปิดทีวีมาเจอแฟนเก่า ไม่เปลี่ยนช่อง
อยากดูใช่ไหมเออ
อยากดูนะสิ
ให้
ใครนะใคร
ไม่ต้องพูดได้ไหม
โอ้เกือบ
ให้มันผ่าน
จะพูด
จะ
ไป
มาแล้วนะ
ฟ้องยายเลย
กายกายกายขอโทษ
ถึงแบบว่าจะดูบุคลิกแบบกุ้มกลิ่ม
ขี้เล่นน่ะเออ
ที่เล่นช่างพูดดูเหมือนแบบแสดงนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ถือว่าก็ไม่มีนะมีแต่ข่าวมีนิดๆหน่อยๆที่เคยได้ยินมาใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้เจอด้วยตัวเองมันก็แหมมัน
อืม
ไม่รู้ไงตามไม่ทัน
ก็หนา
โอ้ถ้ามีคงไม่ถึง5 ปีหรอกครับพี่
นี่ก็
เธออาจจะเนียนก็ได้อะ
อ๋อใช่
เอาเรื่องขอเรื่องเล็กๆอีกหน่อยแต่ว่าเป็นเรื่องที่แบบคู่กันเนี่ยเขามักจะทะเลาะกันเรื่องฝาชักโครก
เอาสิ
โอ
เออ
้
อ๋อ
คือฝาชักโครกเนี่ยเวลาคือแม่สอนมา
ว่า
ครับ
อืม
เวลาแบบไปอยู่ในบ้านที่มีผู้หญิงอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเวลาที่เราผู้ชายจะไปปลดทุกข์ตรง
ค่ะ
ไปฉี
ชักโครก
อ่าอ่าอ่า
่
ไปฉี่ตรง
ต้อง
ยก
ชักโครกเนี่ย
ยกฝารองนั่งขึ้น
ให้ยกฝารองนั่งขึ้น
อ่า
ค่ะค่ะ
นั่นดิถูกต้อง
แต่แม่ไม่ได้บอกว่าให้ยกลงด้วย
อ้า
อ๋
เราก็ยก
ว
อ
ตามแม่เราเชื่อฟังไง
โห
คือบางครั้ง ก็เรื่องจริงก็ยกขึ้นปุ๊บแล้วก็ทำตามปกติกดน้ำปุ๊บก็ออกจบแต่นี่ไม่ได้นะครับ
เออ ครับแล้วนี่ทำไง
ทะเลาะกันตลอดเวลาทำไมไม่ยกฝาชักโครกลง
โอ้โหแค่นั้นเหรอ
ทำไมไม่ยกลง
ไม่ใช่
อืม
ไอเรานึกภาพมาเป็นอะไรรู้ไหม
เป็นไรฮะ
คือแบบดึกดึกดึกดื่นแบบไม่ได้เช็คไม่ได้ดูนั่งพวบ
ลองนั่ง
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง
ลุก เป็นเหรออ๋อ
ใครแบบตื่นมากลางดึกคือง่วงนอนใครจะมานั่งหันมองให้ฝาชักโครก
มันงวงเงียนะ
เออ
ยกขึ้นยกลงหรือเปล่าแบบมาถึงก็นั่งฟึบอุ้ย
เออ ตูดจุ่มลงไป
ลงไป
ไม่เข้าใจว่ามันก็แบบ
ไม่แต่โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเหมือนแบบทำผิดคดีอาญาร้ายแรงอ่ะเข้าใจป่ะ
คือมันไม่น่าเข้าใจว่ามันแบบคือมันเป็นยังไงก็ให้มันเหมือนเดิมสิตอนแรกมันอยู่อย่างนี้
อืม
ก็ยกขึ้นให้แล้วอ่ะก็แค่ยกลงมามัน
ก็ไม่อยากจะจับอะ
ก็คนละครึ่งทางได้ไหมล่ะ
นั่งฉี่ได้ไหมอะ
เอางี้ไหมพี่แนะนำนะ
พี่รู้ไหมหนูคิดยังไงหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูจะทำชักโครกแบบสำหรับผู้ชายให้เขา
อีกเราค่อยเอาไปค่อยลง อ่าฮะ
หนูโมโหเขาอย่างนั้น
อืมอืม
เออเออเออก็ไม่เลว
พี่
ก็ดีนะ
ก็ไม่
ว่าโอเค
ก็ดีนะ
เร็วก็
ก็
ก็ดีนะ
เป็นวิธีนั่นเป็นอีกวิธีจำกำลังจะบอกเลยว่า
ไม่เลว แต่เดี๋ยวโกรธอีกไม่กดน้ำอีกคราวนี้
โกรธอีก
อันนี้ก็เรื่องของเขาไงส่วนของมุมของเขา
เขาบอกว่าสามีภรรยาห้องน้ำเนี่ยบางที
ก็ไม่ว่า
ครับ
เนี่ยเขาต้องเป็นสองห้องเลยนะครับเพื่อความสะดวก
นอกจากฝารองนั่งไม่เอาลงนะครับ
ครับ
อืม
อาบน้ำเสร็จปั๊บทำไมไม่ฉีดน้ำล้างพื้น เนี่ยดูซิฟองสบู่เต็มพื้นเลย
มันลื่น
อ๋อ
ทีตัวเอง ไม่
พี่หนูเคยลื่นแล้วหนูล้มหนูก็เจ็บไง แล้วบวก
อืม
อ๋อ
กับตอนนี้หนูต้องอาบน้ำให้ลูกให้เวลาหนูอุ้มลูกถ้าหนู
อันตราย
ใช่
อืมอ่าอันนี้เข้าข้างอันนี้เข้าข้างอ่ะ
นี่ไง
คุณจะแพ้ละ
และอย่างฝา
อืม
มีลูกไงนี่ไง
ชักโครกเนี่ยถ้าลูกเป็นลูกผู้หญิงใช่ไหมถ้าลูกโตเป็นสาวเงี้ยเขากำลังหัดนั่งโถหรืออะไรเงี้ยแล้วฝาชักโครกมันขึ้นเงี้ย ก็ใช่ไหมเราคิดการไกลไง
อืม อื
อืม
อืม
ม
คือหนูมีคนบอกแล้วหนูมีเหตุผล
อ
อื
ื
ม
จบตรงมีลูกสาวนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ม
นี่ไงแต่สิ่งหนึ่งครับที่เราเห็นนะคุณผู้ชมครับพอมีเรื่องลูกสาวเข้ามาเนี่ยทุกอย่างมันเบาลงแล้วจริงๆเป็นแบบนั้น
อืม
อย่างเช่นว่าแบบเราเคยทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆหยุ่มๆหยิมๆตลอดเวลาวันที่มีลูกสาว
ค่ะ
มาแล้วเนี่ยออกมาแล้ว
ครับ
มันทุกอย่างมันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นคือ เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ดีขึ้น
แล้วเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหม
ขึ้นปกติหนูเป็นคนใจร้อนมาก แต่นี่หนูใจเย็นเดี๋ยวนี้แบบทะเลาะกันหนูส่วนมากหนูจะนิ่งแล้วหนูก็จะแบบปล่อยมันพูดคนเดียว
เขาบอก มองพื้นมองพื้นเมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกมีข้อมูลบอกว่าทะเลาะกันเนี่ยมีขว้างของด้วยนะ
จ้ะ คว้างของ
เมื่อก่อนหนูใจร้อนไงหนูไม่ยอมไงหนูแบบบางทีหนูก็ถึงไม้ถึงมือเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่ เย็น
ใจเย็นดีกว่าเพื่อ
เย็นเย็น
เขา
ลูก
เพื่อลูก
ขว้างของมามีขว้างกลับไหม
มี
เหรอ
มีสิคะ
แบบบางทีหนูโมโหหนูถอดโทษนะหนูถอดรองเท้าขว้างไปมันขว้างกลับมาหา
คู่เดิมอันเดิม
กูได้
เอาคืนไปสิ
ไม่เราเป็นห่วง
เนี่ยก็เป็นห่วงเดี๋ยวต้องเดินเท้าเปล่า
ไม่มีใส่
เป็นห่วงเป็นใย
โยนกลับ
เดี๋ยวไม่มีใส่
เป็นห่วงเป็นใยเอ้ยเดี๋ยว
เหรอ
เชื่อว่าไม่ได้คิดอย่างนั้น
ใช่
ล่าสุดเนี่ยทะเลาะกันแรงๆนานแค่ไหนนับจากวันนี้
ทะเลาะเรื่องอะไรดีกว่า
เรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไร
เรื่องผักออร์แกนิก
ยังไง
ไม่ ผักออร์แกนิกเนี่ยนะ
ผักออร์แกนิก
เฮ้ยเป็นพี่พี่ยอมไม่ได้ว่ะ
รู้เลย
อะไร
ว่าพี่ใจเย็นนะเว้ย
อ๋อ
ยอมได้ยอมได้
โอเคฟังชื่อเรื่องก็โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยนั่งไม่ติดเลย
ผักออร์แกนิกโอ้ยเอาไหนเล่ามาสิ
ลองให้เขาเล่าก่อนนะ
ดูเหมือนมันจะไม่เป็นเรื่อง
คือเราเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อยแล้ว
ผมเขาเล่า
ครับ
ก็ซื้อของให้ตัวเล็กบ่อย คือบางอย่างในสิ่งที่ผมคิดเนี่ยคือ
ตัวเล็กนี่คือลูกหรือ
ลูก
อ๋อ
ลูก
คือตอนนี้ลูกต้องเริ่มกินอาหารเสริมไงก็เลย
โอเค
จ้า
ต้องเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่ไปดูผักนู่นนี่นั่นมาทำให้เขากินเพราะเขาเริ่มกินอาหารเสริมแต่นี่จะให้ลูกกินผักตลาดซึ่งบางทีหนูบอกเฮ้ยมันไม่ออร์แกนิกแบบมัน
จ้าจ้า จ้า อ๋อ อ๋
กลัว
ไม่
อ
มียาฆ่าแมลง
clean ใช่
เฮ้ย
คือเราก็เป็นห่วงลูกไงเราก็อยากให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุด
พี่ลองคิดดูพี่ลองคิดดูเป็นเหตุเป็นผลนะพี่ผักตลาดถูกกว่าผักในห้างถูกป่ะ
ครับ อันนี้แน่นอนอันนี้แน่นอนผักถั่วผักออร์แกนิกแน่นอน
ใช่คือเรากินได้แต่ลูกอ่ะ
สมมุติผัก
ทำไมเราถึงกินได้
5 บาทในตลาดกับผักในห้าง50 บาท
เออ
พี่คิดว่าผัก5 บาทเนี่ยเกษตรกรเขาจะมีปัญญาเอายาฆ่าแมลงที่แพงๆเนี่ยไปฉีดพ่นไหมครับ
มี มี
อืม
ไม่ไง
มีทั้งมีและไม่มี
มี
เป็นแมส
มี
มีทั้งมีและไม่มี
ก็อาจจะไม่มีก็ได้คือผักที่ตลาดมันก็ต้องมีการ
ถามหน่อยทำไมที่ตัวเองซื้อปลาแซลมอนมาทำไมไม่ไปซื้อตลาดบ้างอะ
บางทีมันตายมาแล้วบางทีมันตายมาแล้ว
ตลาดไม่มีปลาแซลมอน
มีตลาดบางที่มี
ใช่
อืม
ที่ไหนเดี๋
ปลาอย่างอื่นก็ได้
ยวไฟ my iPhone ออกนอกทางซวยอีก
ที่ไหน ไม่มีตลาดไม่มีปลาแซลมอนมีแต่ปลานิลปลานิลเขาฆ่าสดๆเรา
โอ้ นั่นแหละอ่ะสดด้วยไงสด
รู้สึกว่ามัน
เออ
เขาฆ่าสดเรารู้สึกว่ามันโหด
เอาละเอาละ
อ่ะทำไม
ร้ายไง
เอาละเอาละ
ไม่กินนะทีอย่างนั้นนะไม่กินอ่ะ
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
อ๋อ อืมอืม
แต่จริงๆนะ
นะ
เออ
ถ้าเป็นเรื่องของอาหารความสะอาดความเป็นระเบียบเนี่ยคุณกายเอาเข้าข้างภรรยาแน่นอน
ไม่
คือหนู
อืม
อยากให้ลูกได้สิ่งที่ดีแค่นั้นแหละ
คือบางทีพี่เข้าใจไหมครับว่าโอ้โหต้องขับรถไปตั้งไกลอ่ะทั้งที่หน้าบ้านมีตลาด
อืม อืม อืม
แล้วคุณก็ซื้อตรงนั้นก็ได้แล้วผมรู้สึกว่ามันก็สะอาดเหมือนกันแถมราคาถูกกัว่า
มันไม่ใช่ซื้อทุกว น
กู
อ่า
มันซื้อเกือบทุกวันครับ
รูว่ายังไงคะ
ไม่ทุกวัน
สำหรับผมนะครับผม
ค่ะ
อ่า
โดยในฐานะที่เป็นกูรูนะครับ
และเป็นคุณพ่อ
อ่า
แล้วก็เป็นคุณพ่อด้วยนะครับ
อ่ะคุณพ่อด้วยอ่ะ
ค่ะ
ผม
อืม
คือเรื่องความสะอาดนี่แน่นอนครับมันก็ต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่
เกี่ยวกับลูกของเรา
ค่ะ
ค่ะ
แต่คราวนี้มันต้องมีครับผมคือเด็ก
อืม
ที่เขาไม่ได้เกิดมา
มี
มีฐานะมีสตางค์
สตางค์
อืมอืม
เนี่ยเขาอยู่รอดมาได้ยังไง
อ่า
ใช่ไหมครับเราต้องคิดแบบนี้
อืม อืม
อืมใช่ใช่
ทำไมบางทีเขาถึงเล่นทรายก่อสร้างได้ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
อืม
อืม
เราออกมาจากบ้านเฮ้ยเขาก็ไม่ได้เป็นผื่นเป็นอะไรนี่
อืม
อืม
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปเลี้ยงลูกแบบนั้น
อืม
อืม
ก็ตามความเหมาะสมสมมุติเดินซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แล้ว
ก็ซื้อ
วันนี้อยากให้ลูกกินดีๆก็ซื้อได้ก็ไม่มีปัญหา
ก็ซื้อ อ่า
คือบางทีตลาดมันไม่มีสิ่งที่ต้องการไงคะ
อะไร ก็คือไปซื้อข้างนอก
ซึ่งมันมีไงครับ
อ้า
ไม่มี
ว
ซึ่งมีครับ
สมมติอย่างเช่นตลาดเนี่ยจะไม่มีก็คือพวกเห็ดต่างๆที่มันอาจจะหาได้แต่ใน
เออ
ใช่ค่ะแปลกๆอะไรเงี้ย
ซูเปอร์อะไรอย่างนี้
ครับซึ่งลูกไม่กินเห็ดครับ
อ่
ครับ
ยก
า
ครับ
ตัวอย่างค่ะ
อ
ยกตัวอย่าง
อ่า
ืม
อย่างเช่นปลาแซลมอนเนี่ยลูกก็คงยังไม่ได้กิน
ครับ
ลูกกินค่ะ
อืม
บ้า
ลูกกินค่ะคือตอนนี้กินอาหาร
แกกลัวเขาใช่ไหม แกกลัวเขาใช่ไหมกูรู้
ไม่ ไม่ เดี๋ยว ลูกโตขึ้นลูกก็ต้องกินไว้อาหารเสริมอ่ะ
เอ้ยจริง
ขอเปลี่ยนที่นั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่คือมันต้องมีเหตุและมีผลนิดนึง
ใช
อืม
่
เราอย่าแบบว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาคือไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาไปร้านอาหารเนี่ยนะแล้วไปเจอผักหรืออาหารบางอย่างที่
เออ ใครจะไปรู้ว่าร้านอาหารนะ
มัน เขาไม่ได้ใช้ออร์แกนิกอยู่แล้วเพื่อต้นทุนที่ต่ำลง
เออใช่ใช่
นึกออกไหม
อืม
อืม
นี่นะนี่ อย่างผักที่เป็นแบบไม่ใช่ผักออร์แกนิกเนี่ยนะครับเราล้างสะอาดสะอาดที่สุดเนี่ย
มีครับ
มันก็พอได้โอเคละมันอาจจะไม่หายไป 100% น่ะในขณะเดียวกันน่ะร่างกายมนุษย์มันก็ได้
อืม
มีภูมิต้านทานของมันอยู่
อ่า
ระดับหนึ่ง
อ่า
แล้ว
ยิ่งเป็นเด็กเนี่ยมันจะยิ่งแบบมีภูมิ
อ่า ต้องสร้างภูมิคุ้มกันนะ
ใช่
แต่เขาไม่พูดกับหนูแบบนี้ไง
แล้วก็ผั
อ๋อนี่ไงเห็นไหมอีกหนึ่งครั้งแล้วถึงแกพูดเขาก็ไม่ฟังหรอกเชื่อหรือ
ก
ไม่ถ้าพูดแบบที่พี่เขาพูดเนี่ยฉันจะ
เปล่าประโยคเดียวกันเนี่ย
เออ
ต่อ
ฟัง
เออพูดแบบเป็นเหตุ
ให้เป็นผักออร์แกนิ
เนี่ย
เป็นผล
กนะครับจะบอกให้เลยว่าคุณก็ต้องล้างให้
มีเหตุผลอย่างเงี้ยจะฟัง
ใช่ต้องล้างต้อง
ดี
อ่าใช
ล้าง
เพราะว่า
ใช่ต้องล้าง
่
มันไม่ใช่ไอ้ตอนปลูก
ใช่
แล้วไอ้ตอนที่มันมาล่ะ
อ่า
ตอนขนส่งเออ
ตอนขนส่งล่ะตอน
อืม
ใช่
transition จากการเปลี่ยนที่
อืม อืม
คนยกเนี่ยเขาอาจจะหมักตรงจักแร้
ขนเนี่ย อันนี้ล่วงพื้นบ้างหยิบใส่ถั่วแบบเราก็
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้
เป็นไปได้ต้องล้างยังไงก็ต้องทำความสะอาด
ล้างค่ะล้าง
ครับผม
อยู่ดีนะครับผมของสดโอ้โหฟังดูแล้วมันเป็นเรื่องเล็กๆแต่มันกัดกันทีละคำสองคำปับปับปับ
อืม
ครับ
แหมต้องบอกว่า น่าสนใจมากครับคู่รักคู่กัดคู่นี้ ใจเย็นๆแล้วเดี๋ยวไปพักสักครู่ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับ เป็นไงครับกูรู คู่รักคู่กัดคู่นี้นี่เป็นไง
จริงๆแล้วผมว่านี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วมีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับคือเป็นเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กซะมากมายซะมากกว่าแต่ว่าเรื่องหลักๆแล้วผมว่าเนี่ยผมว่าบอลเขา
อ่า อืม อืมอืม อืม อืม
น่าจะเครียดด้วยเพราะว่า
อืม
แนนนี่นี่เขาก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน
อืม
เออ
แล้วบอลเขาจะเป็นคนหาเงิน
ใช
อืม่
ไอ้เรื่องผักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมแอบเข้าใจเขานะแบบ
บางทีมัน เออ
ไอ้นี่ซื้อ5 บาทได้อะแต่แนนนี่อยากได้
อ่า มันก็ประหยัดไป
อืม
50 ประหยัดไปเยอะคือตอนนั้นมันอาจจะดูแค่45
เยอะอ่า
บาทแต่
ครับ
อืม
45 บาทมารวมกันหลายๆอัน
หลายๆครั้งหลายๆวันอ่
แล้วหลายๆวัน
และหลายๆเรื่อง
า ใช
หลายๆเรื่อง
อาจจะหลายๆเรื่องด้วย
่ใช่
มันก็เป็นหมื่นเป็นแสนนะของเล็กๆแบบเนี้ย
ครับ ถูกต้อง
อืม
เออ
ในขณะเดียวกันเนี่ยคือน้องบอลนี่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่อายุยังน้อยมากนะ
อืม น้อยอืม
อืม
ซึ่งก็แบบอันนี้ก็ต้องมองหลายๆมุมต้องบอกต้องแนะนำฝ่ายหญิงต้องบอกในนี้ว่า
ใช่
อาจจะต้องค่อยๆช่วยกันประคับประคองให้มันประหยัดแล้วมันก็อยู่กันไปกันได้
เข้าใจ
ไม่ต้องใจเย็นๆนะเนาะ
อืม ใจเย็นๆแต่ว่าต้องแนะนำบอลด้วย
อืม
อืม
ใช่
แนะนำบอลว่าต้องเข้าใจแนนนี่ด้วยเพราะเขาก็อยู่บ้านทั้งวัน
เออ
ใช
บางทีผู้หญิงเนี่ยเขาก็เบื่อนะ
่ เครียดอยู่นะ
อืม
เขาเครียดนะ
เครียดแล้วก็เลี้ยงลูกอยู่
เครียดเครียด
เลี้ยงลูกไม่ใช่งานเบาๆเลยนะ
ทั้งวัน
อืม
ถูก
เป็นงานที่หนักมากบอลก็ต้องเข้าใจตรงนี้ไม่ใช่กลับบ้านมาแล้วก็จะเอาแต่เล่นเกม
อืม
อืม
แนนนี่ก็ต้องเข้าใจว่าบอลเขาก็ไปเหนื่อยมาทั้งวันเหมือนกัน
อืม
กลับมาแทนที่จะมาทำให้แต่ละคนเครียดเนี่ยเฮ้ย
อืม
ช่วยกันดีกว่า
เรามาหาอะไรให้มัน happy ขึ้นดีกว่าไหม
เป็นไง
เฮ้ยแต่ว่านี่น่ารักมากเลย
อายน้องไหมเนี่ยฮะ
บ้าจะไม่ทำให้ใครเครียด คือจริงๆแต่ว่าน่ารักมากเลยคือความคิดแบบเนี้ยคือเหมือนกับมาคนละครึ่งทางอ่ะตอนนี้มันเหมือนกับว่าคือต่างคนก็ต่างยังเด็กอยู่อ่ะบางทีเด็กมันก็จะมีอารมณ์แบบงองแงงงองแงงอ่ะทางแนนนี่เขาก็บอกว่าถ้าเกิดคุยเหมือนกับที่กายหรือที่ปังบอกเนี่ยเขาก็โอเคเขาเข้าใจแค่พูดกับเขาดีๆ
เออ อืม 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 อ่า
คือมีคำอธิบายดีๆหน่อย
อธิบายดีๆแบบแต่อันนี้อาจจะแบบเวลาพูดเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับอยู่กับเราต่อหน้าไง
ควร
อืม
แบบไปไม่เงี้ยงี้งี้อาจจะแบบด้วยสีหน้า
อืม อืม
ด้วยน้ำเสียง
อืม
มันเป็นสะกิดต่อมปี๊ดของผู้หญิง
อื
อืมอืม
แล้วพอปี๊ดปุ๊บอ่ะก็เลยไม่ยอมคุยกันดีๆก็เลยจะ
ม
อืม
กัดกันตลอดแต่จริงๆคือเรื่องยอมได้ทั้งคู่แหละ
อืม ใช่ใช่ต้องดูนะ
อืม น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ใหญ่
ใช
เราดูว่าเขา
่
รักกันมากเลยนะทั้งคู่รักกันมาก
อืม
รักกันครับ
โอเคในเมื่อเรามีบทสรุปดีๆแล้วเดี๋ยวเชิญเขาทั้งสองคนเข้ามาดีกว่าครับ หายไปเนี่ยไปเล่นเกมมาปะครับบอล
ไม่ได้เล่นครับไม่ได้เล่นครับ
เปิดไม่ทันมันโหลดไม่ทัน
ไม่ได้เล่นนะ
ไม่ใช่
เมื่อกี้เราทั้งสามคนนะมีข้อสรุปที่แบบว่าค่อนข้างจะคล้ายกันมากๆเลย
อืม
ครับ
ฟังกูรูของเราครับ
คือ
เห็นด้วยเลยค่ะ
<coughs> ครับ
อย่าให้ทำครับ
เริ่มจากบอลก่อนละกันในฐานะที่ร่วมงานกันบ่อยแล้วก็เป็น
อ่า
ครับครับ
เพื่อนกันเนี่ยนะครับเวลาเราคุยกับผู้หญิงเนี่ย น้ำเสียงเราหรืออะไรเราต่างๆเนี่ยบางทีเราพูดไปทั้งที่เราไม่ได้คิดหรือลืมตัว
อืม
แล้วเขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมต้องมากวน
อืม
คุยดีๆไม่ได้หรอฉันถามเธอตรงๆทำไมเธอต้องมากวนฉันด้วย
อืม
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 ฉันแค่ถามว่าจะกินอะไรก็บอกอะไรก็ได้เดี๋ยวฉันเลือกไปเธอก็ ไม่เอาอีกอ่ะ
อ
เฮ้ยื
ม
นี่คือสิ่งที่เขาไม่ได้ต้องการ
อืม
แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องเข้าใจนะแบบอย่างเรื่องผักหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบอลเขาทำงานหาเงินเข้าบ้านอย่างเดียว มันมีเรื่องของการเงินเขาต้องคิดทุกช็อต ผ่อนรถวันนี้ผ่อนบ้านวันนี้ฉันต้องหาเงินให้ได้เท่านี้ให้ลูกให้เมียให้ตัวเองได้กินกันแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ เราต้องเข้าใจเขาตรงนี้ว่าไอ้5 บาทกับ50 บาทเนี่ยมันแค่45 บาทเองแต่45 บาทกับหลายๆอย่างและหลายๆวันและหลายๆครั้ง มันก็เป็นหมื่นเป็นแสนได้ คราวนี้เราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเรื่องนี้มันก็สำคัญเหมือนกัน แล้วก็เรื่องการหึงเนี่ย คือบอกได้เลยนะว่าต้องไว้ใจกันและกัน คือถ้าไว้ใจเนี่ยบอลจะไปไหนจะกลับบ้านสายขนาดไหนยังไงคุณก็จะไม่ทุกข์กับตัวเองอันนี้มันจะเป็นบุญของตัวเองนะไม่ใช่บุญของเขานะคือคุณจะไม่มีความทุกข์ตรงนั้นเหลืออยู่แล้วอ่ะไม่ต้องมานั่งแบบบอลอยู่ไหนแล้วเนี่ยดู เช็คไฟล์ my iPhone ต้องไว้ใจกันและกันให้มากๆทั้งคู่เลย มีแค่นี้แหละคือเอาสิ่งที่ตัวเองบอกกับภรรยาตัวเองแล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้มาประสบการณ์ต่างๆเนี่ยอันนี้ผมก็ practice แบบนี้อยู่เหมือนกัน
จริงๆแล้วการสื่อสารของคนเนี่ยน้ำเสียงมีผลมากบางทีเนี่ยบอลไม่ตั้งใจกวนสมมุตินะแต่ว่าหางเสียงมันแบบมันรู้สึกว่ากวนอ่ะผู้หญิงก็จะแบบมันจะรู้สึกเร็วรู้สึกง่ายแต่ว่าตอนนี้พอเราแบบทั้งสองคนอ่ะก็ต้องยอมรับว่าเราก้าวขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วแบ่งหน้าที่กันรู้ว่าเขาต้องทำอะไรรู้ว่าเราต้องทำอะไรคราวนี้เนี่ยไอ้เรื่องเล่นเกมก็อาจจะโอเคเราอาจจะหงุดหงิดอะแต่ว่ามันอาจจะเป็นความสุขง่ายๆของเขาที่เขารู้สึกว่า
เป็นการผ่อนคลาย
ไม่เครียดอะเอ้ยขอเล่นเกมหน่อยถ้ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสก็ช่างเถอะ
หนูอยากให้เขาแบ่งเวลาหน่อย
แบ่งเวลามานิดนึง
ก็คือถ้าลูกหลับเล่นไปเลยเต็มที่แต่ว่าลูกตื่นช่วยหนูหน่อยเวลาอยู่บ้านช่วยหนูหน่อย
บางเวลาบางเวลา
บางทีผู้ชายก็จะไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกัน
ก็ไม่ได้เล่นเกม full time ขนาดนั้น
แก้ตัว
เข้าใจไหมเนี่ย
คือเข้าใจคือในชีวิตจริงเนี่ยมันก็เล่นเกมก็ใช่คือมันเป็นกิจวัตรที่ผมตื่นเช้ามามันก็เล่นแต่คือหลังๆมานี้มันก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นก็คือแบบเขาอาจจะเก็บที่นอนแต่เราก็แบบเปลี่ยนเสื้อผ้าลูกอะไรอย่างเงี้ยพอลูกตื่นขึ้นมาปั๊บก็จะเป็นกิจวัตรที่ทุกเช้าก็คือจะรู้กันอยู่แล้วเขาลงไปข้างล่างปุ๊บเราก็มีหน้าที่แบบเปลี่ยนแพมเพิร์สลูกเขาก็ไปทำอาหาร
นะ จ้ะ ครับ
ให้ตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเวลาว่างปุ๊บเราก็เอาลูกไปอยู่ใน
คอก
เขา ก็พอมีเวลาผมก็เล่นเกมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกให้ลูกหลับก่อนไหมลูกร้องยังนั่งเล่นเกมอยู่แบบมันเป็นภาพที่ไม่อยากเห็นไง คือเรากำลังทำกับข้าวให้ลูกอยู่ในห้องครัวเราก็แบบจะทิ้งเตาแล้วไปอุ้มลูกก็กระไรอยู่
ภาพที่เห็นคืออะไรเลยพี่
หนูโผล่มา
โผล่มาเลย เหมือนแบบนางมาร
แล้วปล่อยเลยไหม
บอกด้วยสายตาว่า ดูลูก
ดูลูก
แล้วปล่อยไหมเกม
ปล่อยสิครับปล่อย
นี่นะนี่เราก็ต้องใจเย็นๆบ้างนะบางที
ปล่อยเหรอพี่เอาเกมเข้าไปนอนเล่นกับลูกในคอก
ก็ไม่เป็นไรนะ
อ้าวถ้าลูก
น่ารักด
ถ้าอยู่
ี
เขาหยุด
ข้างๆโอเค
ไม่ใช่หนูก็ยังโอเคก็ยังดีที่สนใจไงแต่ว่า
เออ
บางทีก็มากไปบางทีมันเห็นแล้วมัน
ไม่เรามีปมมาแหละคนเล่นเกมมาเนี่ย
ไม่มีเพิ่งเคยเห็น
เนี่ยไอ้คำถามแบบนี้ไม่ควรอย่างยิ่งเนี่ยมันจะพากันไปไกล
อ่า อ่า
นี่คือน้ำเสียงที่กำลังพูดถึงเลยและวิธีการพูด
อ่า อ่า อ่า
ไม่รู้ดิ
เราก็ต้องเพลาๆต้องถอยต้องลดทั้งคู่เลยทั้งคู่เลยจริง
นี่ ใช่ไหมใช่ไหม นี่แนนนี่เพียงถามนิดนึงบ่นเขามาเยอะแยะมากมายอ่ะ
ๆเออ
มีข้อดีของเขาบ้างไหมไหนพูดให้ฟังสิ
ข้อดีก็มี
อะไรครับ
<laughs> ไม่รู้
อ้าว
เ
ก็มันก็มี
อะไรมา
ก็อยู่เขาแล้วสบายใจแหละ
แล้วเขาดูแลเราดีไหม
ดูแลดี แล้ว
ผู้ชายคนนี้จะเป็น
รู้สึกว่าเขารักเรา
โอเค
แล้วเราก็รักเขาเราอยู่กับเขาแล้วเรา happy อ่ะ
โอเค
ครับ
ถึงเขาจะแบบงี่เง่ากับเราก็เหอะ แบบบาง
ต้องมีตบต้อง
ขอเสริม
ถามคำเดียว
มีตบ
นิดหนึ่ง
ถามคำเดียว
ได้ได้ ขอเสริม
ดีใจไหมที่ผู้ชายคนนี้ เป็นพ่อของลูกเราอะดีใจไหม
ดีใจค่ะ
โอเค
เราเลือกเขาแล้วไงเราก็ต้องดีใจ
เราคิดไหมว่าเขาเนี่ยจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีได้ในอนาคตต่อๆไปเนี้ย
คิดค่ะคิดเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ
คิดใช่ไหม นั่นไง
ครับ
พอรู้จักว่า
ได้ยินไหม
อืมอืม
พอรู้สึกว่าเขาวางแผนว่านี่เขาไปดูโรงเรียนให้ลูกด้วยนะแบบเราก็รู้สึกเฮ้ย
อืมอืม
นี่
รู้สึก
อืม
ดีใจเล็กๆ
และนี่ก็คือความหวังของภรรยาคุณนะบอลนะและบอลล่ะครับ
ครับ
บ่นกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเนี่ยมีข้อดียังไงบ้างในนี้มีข้อดีอะไรบ้าง
คือเขาจะเป็นคนใส่ใจรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ครับ
เป็นคนที่ไม่ว่าเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาอยู่ในใจเขาตลอด
อืม อืม
คือตรงนี้เราไม่มี
อืม
คือเราจะเป็นประเภทแบบ มองภาพรวมเป็นคนไม่คิดมากอ่ะคือเรื่อยๆเปื่อยๆอะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่เขาจะเป็นคนที่เก็บรายละเอียดทุกอันแล้วเราก็เป็นคนที่แบบประเภท ปล่อยวางไม่สนใจบ้างละเลยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราก็รู้สึกดีในจุดที่เขาเป็นในสิ่งที่เราไม่มี
ครับผมดีใจไหม ที่มี แนนนี่เนี่ย
ครับ
เป็นคุณแม่ของลูกเรา
ดีใจที่สุดครับ
อืม
เพราะว่าในยามที่ผมแย่ที่สุดชีวิตตกต่ำที่สุดเขาก็ยังอยู่กับเรา
อืม อืม อืม
วันนี้เขามาดูแลลูกเราแล้วเขาก็คือจากคนที่ไม่มีความอดทนเลยครับพี่
ครับ อ่า
มาดูแลลูกแล้วเลี้ยงลูกคนเดียว
อ่า
แล้วผมได้เห็นพัฒนาการของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีความอดทนเลยแต่ก่อน
อ่า
ปัจจุบันเริ่มมีความอดทนมากขึ้น
อืม
เขาดีขึ้นจริงๆครับและผมภูมิใจที่ได้เขาเป็นภรรยา
ปลื้มไหม
ปลื้มมากครับ
ปลื้มไหม ไม่กอดกันหน่อยเหรอ
No, I've never seen nothing like.
อื ม โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยครับคู่รักคู่กัดเนี่ยนะครับคู่นี้ ผมเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งทุกคนเลยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะกัดกันน้อยลงถึงกัดก็เป็นกัดเรื่องเล็กๆสนุกสนานไว้หยอกลูกตอนโตขึ้นมาด้วยนะครับอีกหนึ่งอย่างครับสำหรับคู่รักซึ่ง ต้องบอกเลยว่า คู่รักคู่นี้อายุยังน้อยทั้งคู่ แต่ถือว่า เป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็อยากให้จะเป็นอย่างนี้พัฒนาให้ดีๆอย่างนี้ไปตลอดอ่ะขอบคุณคู่สงครามความรักของเราในวันนี้มากๆนะครับคุณบอลกับแนนนี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ และสำหรับกูรูรักนะคะที่มาแชร์มุมมองดีๆนะคะแล้วก็เป็นกูรูที่เรียกว่าถูกคู่มากๆเพราะว่าก็ยังเป็นคุณพ่อยังอายุยังน้อยเป็นหัวหน้าครอบครัวที่อายุยังน้อยแล้วก็เป็นคนที่มีความเข้าใจในชีวิตคู่สูงมากทีเดียวอีกหนึ่งท่านนะคะขอบคุณนะคะคุณกายค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีคู่สงครามความรักคู่ไหนเนี่ยนะครับแนะนำเข้ามาที่ IG หรือ Facebook ของรายการเราได้เลยนะครับผมวันนี้ เหล่าวัยรุ่นทั้ง5คนต้องลาไปก่อน
3ครับ 3
ขอแอปด้วยแอป
5 คน
สี่
อ๋อ5 4
5คนได้ไหมเล่า
อ๋อเลย
แหมอย่างน้อยสมองก็ยังเด็กอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวลาไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็รู้สึก ดีขึ้นนะ ได้รู้ถึงว่าข้อเสียแบบเฮ้ยว่าจริงๆต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แบบกูรูแบบแล้วพี่ๆเขาก็บอกว่าเออต้องปรับปรุงตรงนี้อย่างนี้เดี๋ยวก็จะได้เอาไปใช้
ก็จริงๆมันไม่บ่อยครั้งนะครับที่
มีโอกาสมานั่งคุยกัน
จะมีบุคคลที่สามที่เข้ามาตัดสินเรื่องราวของเราสองคนแล้วก็รู้สึกดีครับที่ได้ฟังความคิดเห็นของบุคคลที่สามที่เข้ามาแล้วก็จะเอาตรงเนี้ย
อืม
ไปปรับใช้เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่อย่างตอนแรกเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเรามีเหตุผลอะไรบางอย่างที่มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ
อืม
ก็พยายามจะทำตัวให้ดีขึ้นแล้วก็ ลดการกัดกันให้น้อยลง
โอเค
นะเราจะกัดกันแบบฟรุ้งฟริ้งโอเคป่ะ
อืม โอเค
เอาเป็นว่าผมจะเล่นเกมให้น้อยลง
ดี
อุ้มลูกให้มากขึ้น ดีไหมครับ
อืมฉันก็จะกัดเธอน้อยลง
ต้องลดความเอาแต่ใจลง
ไม่ได้เอาแต่ใจมีเหตุผล
ครับนี่ไง ครับยอมครับ ครับรักภรรยา
จ้ะ
ผ่านมันไป ได้ไหม ในสงครามความรัก